สี่นาฬิกาสิบสองนาทีกลับมาในสู่ช่วงที่สองของรายการโลก IT นะฮะ ในช่วงนี้นะฮะเราก็จะไปดู iPad ทั้งหมดที่เปิดตัวมาในงานนี้นะฮะ ซึ่ง iPad ที่เปิดตัวในงานนี้มีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะฮะ ก็คือ iPad Gen แปด ซึ่งเป็นราคาสำหรับนักศึกษานะ แล้วก็ iPad Air สี่ นะฮะ ซึ่ง iPad Air สี่ นี้ค่อนข้างที่จะดูแปลกตาใหม่มากๆเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าแปลกตายังไงนะฮะ แต่ว่าเราขอไปเรื่องวันที่ iPad Gen แปด ก่อน เพราะว่าดูจะเป็นที่สนใจของหลายๆคน เพราะว่าเป็น iPad ที่ราคาเข้าถึงง่ายมาก และยิ่งในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว เข้าถึงง่ายมากๆอย่างนี้ ต้องขายดีแน่นอน ดังนั้นแล้วเราจะขอเรื่องวันที่ iPad Gen แปด ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปปิดท้ายรายการกันด้วยสิ่งมหัศจรรย์อันใหม่นะฮะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ จริงๆแล้ว iPad Gen แปด นะฮะ ถ้าเราดูความแตกต่างระหว่าง iPad Gen เจ็ด แล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเลย เพราะว่า iPad Gen เจ็ด นะฮะใช้ชิป เอ สิบ แต่ว่า iPad Gen แปด ใช้ชิป เอ สิบสอง อันนี้เราก็จะดูแค่ผิวๆ มันก็จะได้ข้อแตกต่างประมาณนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อแตกต่างมันก็ไม่ค่อยมากกันเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง iPad Gen แปด เนี่ยราคาเท่ากับ iPad Gen เจ็ด เป๊ะเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง กิกหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาเท่ากันเป๊ะเลย ดังนั้นแล้วใครที่เพิ่งซื้อ iPad Gen เจ็ด มาเมื่อสักครู่นี้หรืออะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เสียใจกันไปตามๆกันนะฮะ แล้วก็ อ่ะ iPad ตัวนี้นะฮะ มาถึงขายปุ๊บได้ใช้ iOS สิบสี่ เลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะก็ยังใช้ Apple Pencil Gen หนึ่ง อยู่นะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ Gen สอง แต่อย่างใดนะฮะ ส่วนราคาเนี่ยนะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi นะ แล้วก็ส่วนถ้า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทจะเป็นรุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะฮะ มีให้เลือกทั้งหมด อ่า สามสีด้วยกันนะฮะ มีสีเงิน สีเทา Space Gray แล้วก็สีทองนะฮะ มีความจุ สามสิบสอง กิก แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อย่างที่ได้พูดไปนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว iPad Gen แปด เนี่ยก็อย่างที่ได้พูดไปก็ไม่ได้ต่างจาก Gen เจ็ด มาก แต่ว่าก็ถือว่าแรงๆอยู่ และก็ในกล่องนะฮะ กล่องของแถมเนี่ยให้สายชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี to Lightning โดยใน iPad Gen เจ็ด เนี่ยนะฮะยังเป็น ยู เอส บี A to Lightning อยู่ แล้วก็ให้หัวชาร์จอะแดปเตอร์ห้า อ่า สิบ กว่าวัตต์เนี่ยแหละนะฮะ แต่ว่ามาใน iPad Gen แปด นี้นะฮะ เขาอัปเกรดให้เราฮะ ให้สายชาร์จเป็น ยู เอส บี ซี to Lightning ให้อะแดปเตอร์มา ยี่สิบ วัตต์นะฮะ ก็ถือว่าชาร์จค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังในช่วงที่แล้วไปที่เขาบอกว่า Apple Watch นะฮะ จะไม่มีการให้สาย เอ่อ หัวชาร์จมาอีกแล้ว ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมลองนึกดูว่าถ้าสมมติคุณผู้ชมตอนนี้มี iPhone อยู่ เอาหัวชาร์จ ห้า วัตต์ iPhone นั่นน่ะ เอามาชาร์จ เอามาเสียบกับสายของ Apple Watch แล้วเราก็เอา iPhone ของเราเนี่ยนะฮะ ไปชาร์จเร็วกับหัวชาร์จของ iPad นั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อคิดเล่นๆนะฮะ ก็คุณผู้ชมก็สามารถทำตามได้ หรือถ้าใครมีไอเดียที่ดีกว่านั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เอ่อ ความตั้งใจของแต่ละบุคคลนะฮะ ว่าจะทำยังไงนะฮะ